โอเคฮะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Steep Family หรือ Steep Family วันนี้อยู่เกมที่ Battlefield สามนะฮะก็ไม่รู้อ่านถูกปะวะ ตอนนี้อยู่กับน้องกะเพราอยู่กับพี่เต้ยแล้วก็อยู่กับน้องเกมนะฮะ ตอนนี้ผมกะเพราโง่มากไม่เคยเล่นเกมนี้กะเพรา
เอ้ยเขาเรียกว่าซื่อพี่โบ๊ทโอ้
เย่ก่อนผมไม่เก่งเกม
เออ
เอฟ พี เอส นะครับ
เฮวะ
ก็คือเกมนี้พี่เป้ยังยังมาเล่นไม่ได้นะครับเพราะยังโหลดไม่เสร็จเลยทิ้งเขาไว้ก่อนเราใจร้ายไว้ก่อน โอเคก็ขออัดสักหน่อยนะคนคนอยากดู Battlefield สามข้างเดียวกัน เฮ้ย
ไหนพี่ไม่เห็นเรามาเลยอ่ะ
แม่งผีผีก็กลัวปืนก็กลัวเอาไงกันแน่วะ ผมอยู่ข้างเดียวพี่เต้ยแล้วใช่เหรอ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราอยู่เราอยู่แก๊งด้วยกันเนี่ยครับ
อ๋อใช่แกงด้วยกันแล้วอ๋อชื่อสีเขียวเห็นละ
อ่านั่นแหละเวลาเวลาเข้ามาแล้ว
ต้องกระสุนเลยป่ะพี่
อ่ะโดนโดนอะไรยิงโดนอะไรยิงโอ้ยโดนอะไรยิงมอบมอบมอบโอ้โห
ก็คลิกที่ชื่อพี่อ่ะแล้วก็เกิด
โอ้โห
ตาย
โอ้โหเนี่ยเราจะนี่ไง นี่ไงเอาดิ อ่ะ โดนอะไรฆ่า
โอ้นี่ไงตรงนี้ใช่เลยโอ้เห็นตรงนี้บอกมาเยอะมาก ยิงมาเลยครับ
โอ้โดน โดนใครฆ่าเนี่ย
โดนไปแล้วครับวันหนึ่ง
เราต้องเปลี่ยนสายต้องเปลี่ยนสาย ต้องเปลี่ยนสายครับ
เนี่ยโบ๊ทมาเกิดตรงที่เดียวกับพี่ดิ
กันไหน ใช่ได้ได้ได้พี่เราก็โอเคไปเกิดตรงเดียวพี่บ๊อบ ไป
โอ้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
อ้าวเกิดตัวเดียวพี่ปะเนี่ย
ไหนอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนอะทำไมมันห่างอย่างวะพี่
ยังไม่เห็นเราเลยเราไม่ได้คลิกที่ชื่อพี่ดิแล้วเกิดอ่ะ
คลิกคลิกชื่อพี่แล้วกดคลิกคลิกเหรอแล้วกดเกิดไหมเหรอ
อ่าจะเห็นเห็นพี่อยู่ใช่ป่ะกลางซุ่มอยู่เห็นป่ะ
โอเคฮะเห็นอยู่กำลังเดินไปมันไม่เกิดตรงตัวเดียวพี่เลยเหรอ
จริงๆมันจะเกิดตรงเดียวกันเลยนะ โอ้โดนนัดนึง อืมยิง
ทำไมสไนเกมนี้มันยิงนัดเดียวไม่ตายวะ
มันไม่ตายอะยิงภาคสี่ยิงยากเลยนะ
โอ้โห โอเค
ภาคสี่นี่โอ้โหมียงมีย้อย
มียงมีย้อยสโลว์นะ ต้องไว้ตรงหิน
เฮดช็อต
ต้องไว้ตรงหินไว้ เราต้องถือมีดครับถือมีดมันได้เร็วขึ้นเอ้ย ช่วงนี้ผมกะเพรา
มันวิ่งเข้ากันเนี่ย
กะเพรากะเพราจะเงียบนะครับหรือว่าเสียงกะเพราเบาหน่อยก็โทษทีเพราะ เอ้ยกะเพราอึน
ไม่ ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรผมก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ
ก็เหมือนเรื่องธรรมดาแต่แค่แต่แค่แค่อัดวิดีโอให้ดูเฉยๆเนาะ
นี่พยายามว่าตรงนี้ยิงเลย
ไม่ได้แคสนะฮะแต่วันนี้ไม่จะมาอัดวิดีโอให้ดู
ใช่
ยิงกระสุนผ่านหน้า
ไม่ได้ cast วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับไม่ได้ cast เกม
ใช่ไม่ได้แคสนะวันนี้เรามาเล่นเล่นให้ดูว่ากากขนาดไหน เฮ้ยรถถังก็เหยียบข้านะรถถังก็เหยียบข้านะ พี่ผมมาแล้วครับ กะเพรา
รถถังโพสเดียวกันเหยียบไม่ได้นะไม่เป็นไรอะ
กะเพรามาอยู่กะเพรามาอยู่ทีมเดียวกันเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวจะค่อยย้ายครับ
นี่ไง <laughs> อยู่ด้วยกัน
โอเค ตอนนี้ตั้งชื่อบอสคุงไม่ได้ครับเพราะโดนคนใช้ชื่อ
โอ้ย
เออเราตั้งบนคง
เฮ้ยทีมเรายึดสำเร็จแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วผมเพิ่งมาเนี่ย
ย้าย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 
ย้ายอะไร
ย้ายไปที่อื่น
โอเคนะ
ทีมเรายึดได้ละ
นำเลยพี่ อันนี้น้องเกมฮะน้องเกม
ได้เลย ต่อไปเราไปอยู่ตรงนู้นกันนะ
โอ้ยมันวิ่งกันวิ่งกันเร็วจัง
โอ้ยมันวิ่งช้าจังวะเนี่ย
เออ
โอเควิ่งละ อยากขับเครื่องบินมั้งอ่ะ
เอออยากขับบ้างอ่ะ ปืนยังยิงไม่เป็นเลยตอนเนี้ย พี่เรายิงยิงสอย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 
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนไหน
เราต้องซุ่มใช่ไหมถ้าซุ่มนี่โดนทีเดียวสามตัวเลยเนี่ยพวกเราเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
โดนด้วยกันหมดเลยเนี่ย
เนี่ยฐาน ไปยึดกันไหม
เขียหมอบ
เนี่ยฐานอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยทีมแดงเห็นปะยึดได้ไหม
ยิงยิงยิงตัวสี่อะพี่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเจอแล้ว
ที่ยิงกันนะเจอแล้วยิงยิง
เฮ้ย
ลงนั้นหนึ่ง
โดนเรียบร้อย
เพื่อเพื่อนเราตายแล้ว
เรียบร้อยกะเพราตายตัว เราต้องไปยึดฐานนะพี่
ใช่ครับต้องยึดฐานแบบข้างหน้าเราครับแต่ว่าตอนนี้โหผู้เล่นฝั่งนู้นเยอะมากเอสอาร์ได้นะ
ทำไมปืนมันมันสั่นๆวะพี่เกมเนี้ย
สั่นดิฮะกดชิปครับถ้าเล่นสไนเรากดชิปแล้วมันจะกั้นหายใจแล้วปืนมันจะนิ่งขึ้น
ไอ้กดชิปไม่ได้กดลุก
แค่ชั่วขณะหนึ่งนะ
อ๋อมันมันจะออก slow slow หน่อย อ๋อ ตอนนี้เราเป็น snipe ซุ่มยิงฮะ
เฮ้ยทางสะดวกโอเค
snipe นี่เราเคลียร์ทางเหรอพี่
เพื่อนเรายึดสำเร็จแล้วครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเหลือตรงไหนบ้างเฮ้ยอยู่ตรงนู้นเหลือเดียว
โอเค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 
ยึดไปยึดไปยึดไปยึดเดี๋ยวเก็บเก็บวิทยุกัน วิทยุคือเวลาเราตายเราก็จะมาเก็บ
กะเพราเว้ยอื่นอยู่ใช่ไหมพี่ยังอื่นมันเองเลยอะไรคืออะไรยึดวะงง
<laughs> ง่ายๆเราเห็นเห็นสีแดงว่าตรงนู้นนะตัวบีอ่ะ
ครับ
โอ้ยฝั่งเราอีกฝั่งหนึ่งอีกฐานหนึ่งโอ้ยเราโดนยึดหมดเลย ตอนนี้ตอนนี้กดกด เอ็ม ครับดูแมปครับเราโดนล้อมด้วยศัตรูนะ
กด เอ็ม ดูแมปมอบก่อน
โอ้ยตายตายโอ้ยรถถังยิง
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยรถถังรถถังอ้ว
โอ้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 อย่าอย่าคุยกันดีๆคุยกันดีๆคุยกันดีๆเราแค่เดินผ่านเฉยๆอย่ายิงเรา
เรียบร้อยฮะ
โอ้ยคุยกันดีๆครับคุยกันดี
เรียบร้อยแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยมาวิทยุไม่ได้
ๆโอเคไปฐานสีแดง
โอ้รถถังมารถถังมามอมอมอ
เฮ้ยเจอ snipe เจอ snipe เจอ snipe เห็นแสงเห็นแสงเกม
รถถังอยู่ข้างๆเลย
เกมนี้ช่างสมจริงครับ มีแสงให้เห็นด้วยว่าเป็น snipe สะท้อน เฮ้ย
ไหนตอนนี้หลบหลบรถถังอย่างเดียวแล้วรถถังอยู่ข้างๆ
โอ้โหรถรถรถอะไรวะ โอเครับรับไปดงหญ้าไว้รับรับไปดงหญ้าไว้
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นหน่วย engineer ดีกว่า เฮ้ยน้องน้องนี่น้องเก่งเป็น engineer อยู่นี่หว่า
เฮ้ยไอ้มันบั๊กเหรอ
เฮ้ย
เอายาไม่มีไอ้เหี้ยแล้วกูหมอบทำไมเนี่ย พี่ระวัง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 
เฮ้ยเหมือน
ข้างบนข้างบน
เหมือนพี่จะเจอกะเพรานะครับ
นั่นแหละพี่ยิงมาเลยเนี่ยนั่นแหละ
<laughs> อันนี้กะเพราอยู่คนละทีมกับเรานะ
กะเพราอยู่คนละทีมนะฮะ กะเพราเคเป็น spy เหรอย้ายข้างเหรอ ตอนนี้กะเพราเงียบเขาใช้สมาธิ
อุ้ยหลบได้เยสเก่งไปแล้ว
โอ้เสียงเกมนี้ปืนช่างเร้าใจจริง
เฮ้ยปืนสั้นยิงก็ไม่ตายอ่ะไปไหนแล้ววะ
ๆเล็งเล็ง
หนีกูไปไหน
เกมนี้ต้องใช้สมาธิครับ
หนีไปไหน โอ้โหอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังเอือเรียบร้อยนะ
โดนยิง
ตายแล้ว
อ้าวหรือผมคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนหน่วยกัน ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เล่นหน่วยไหนดี
ทำไมพวกพี่ทิ้งผมเนี่ย
เฮ้ยนี่ดีกว่าพารถถัง ปืน
สไน
ที่
ช่างห่วยจริงยิงนัดเดียวไม่ตายต้องซื้อปืนใช่ไหม
มดวิ่งไปไหนครับ <laughs> ข้างหลังเลยครับข้างหลังโดนยึดอยู่นะ
ผม ไม่ใช่ผม วิ่งสำรวจพี่ อ๋อ
อ๋อมามามา
อ๋อผมไปจุดเองพี่ผมจะไปเสี่ยงตายคนเดียว
เฮ้ยนั่นน่ะจุดเอเยอะเยอะกดนั่นนั่นนั่น
เราอย่าไปกลัวพี่
นั่นนายยิงเลย
ฮึบ โอเคโอเคตอนนี้กะเพรา
เอาบอมเตรียมสอยรถถังเลย
ตอนนี้กะเพราเงียบ
แหม พอดีลุก
ๆอ๋อเสียงเกมนี้แม่งดังมากพี่บอกตรงแม่งดังมากๆอ่ะเฮ้ย โอ้โหคุยกันดีๆคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
โอ้ยไม่โดน
ผมมาดีครับผมมาดีผมแค่เอาของมาวางที่ฐานแค่นั้นเอง คุยกันดีๆคุยกันดี
เดี๋ยวเฮ้ยซ้ายซ้ายเนี่ยแบบ
ๆไปเลยพี่ลุยเลย
เรียบร้อย
โอ้โหระเบิดแสกหน้า พี่บ้าป้าพี่บ้าป้าไปเลยพี่
พวกเรายึดไปเอกัน
ไปเอไปเลยลุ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 ย ฮึบ
น่ามีรถสักคันเนาะ
ใช่เดินลำบากมาก ระวังระวังหน้าเลยนะพี่ โอ้หลัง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 
เออเออเออสไนยิงสไนยิงอ้วสไนยิงเรียบร้อยนะ
เอาตายแล้ว
โอ้ย
พี่ยิงสไนด์แล้วเหรอ
สไนยิงนะฮะ
อยู่ไหนอะ
มีสไนอยู่ครับสไนอยู่ตรงต้นไม้โอ้สไนโดน
อ๋อตายแล้ว
เจอแล้วโอ้โหใครเขารถเหยียบวะโคตรโหดเลย
ตายแล้วครับ เนี่ยมาแล้ว
เขาเอา พี่เขายิงไม่ได้เขาเอารถเหยียบเลยอะ
ตายยังวะ
อ้อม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  แล้วมาหลายคนอยู่กลัว
ปาระเบิดไปแล้ว
ตายหมด
ไปเลยไปเลย
เอ้าพอเราพอเราวิ่งถึงฐานยึดสำเร็จแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทนาย
เฮ้ยสไนด์สไนด์ ตรงไหนวะพี่
เอื้อ
เฮ้ย
นัดเดียวจอด
พี่ตายเหรอ
ตายแล้วครับแอบอยู่ตรง
พี่โบ๊ทอยู่ทีมไหนครับ
จะว่าไงดี
พี่อยู่ทีมสีฟ้า
เรียบร้อย
ผมเห็นผมเห็นพี่โบ๊ทอยู่ทีมสีแดง
ฮะ สีฟ้า
อยู่สีฟ้ากัน
เออ
ไม่เป็นไรเราอยู่คนละทีมกันก็ได้
โอ้ตาย
ฟันหัว
อ้าวได้ยศอะไรอ่ะยศขึ้นเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าสั่น
เฮ้ย รถถังมาครับ
รถถังรถถังมาพี่
ซ้ายซ้าย วิโดบูมยิงมัน
มันออกจากรถถังตัวหนึ่งอะพี่
คน
อ้วอ้วตาย
โอ๊ย
ใครโดนชนวะ
<laughs>
ตกลงมันตายไหม
ตายหมู่นะ
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้กล้าอีกแล้ว
เกิดเหตุการณ์ตายหมู่
แต่ตอนนี้เลือดดูเรื่องยังไงวะพี่เลือดเหลือเหลือเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ด้านขวาครับ
เออ ช่วยด้วยพี่
ตายแล้ว
ใครเป็นสายพยาบาลช่วยด้วย
ตายกันหมดเลยนะ
เออ
เลย เล่นสายไหนดีอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงโอ
อืม
สไนปืนมัน
พี่ถนัดสไนด์อะ
สไนปืนมันสั่นๆอ่ะ
หารถก่อนหารถขับก่อน มันต้องมีคนเกิดก่อนอ่ะ
นี่ เราต้องเล่น อาร์ บี จี ไว้พี่
เนี่ยผมเกิดแล้วพี่
นี่ไงนี่ไง น้องนี่เขาขึ้นรถละ
โอ้โห
แต่ว่าขึ้นตามเยส
โอ้ กันนำเลยอะไรบ้างวะเนี่ย
แล้ว
โอ้โหกระอักนะ
โอเค checkpoint แล้ว
อ้าวผมอยู่ทีมอื่นอีกโทษทีพี่โทษทีจอยเข้ามา
เอ้ยตกซ้ายซ้ายยิงยิงมันไม่ถึง
ใครอยู่ในรถใครอยู่ในรถใครอยู่ในรถอืมโอ้โหมาเป็นขบวนเลย
ยิงไม่ถึงเออ
พี่พี่ด้านด้านข้างตัวหนึ่งอะ
อุ้ยเต็มเต็ม
นั่นไงตายหมดเลย
โอ้ยโดนเลยไอ้โดนไอ้นี่ป้อมยิง
ตายแก้ว อะไรวะ
เอื้อ ระเบิดลง โคตรโหดเลยเกมนี้
โหดมากอ่ะ
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาเกิด เกิดอยู่ตรงกลางเลยนะ วางวางวางเป็นฝูงไว้ตรงนี้กัน
เฮ้ยเจอรถจิ๊บเจอรถถังเจอรถจิ๊บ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 
เฮ้ย ให้ยิง
รถจิ๊บนี่ใช่รถลูกไก่แบบร้อนจิ๊บจิ๊บ
เอ้ ย
<laughs>
มันใช่ที่ไหนวะขึ้นรถยังไงกด
อ๋อ
E พี่ผมไปรับเปล่า
ไหนฮะอยู่ไหนครับ แล้วอยู่ตรงกลางกันอะ
กดเลย กดอะไรพี่กดกดกด F อะไรอ่ะ
เอฟอะไรนะฮะ
กด กดอะไรเพื่อดูบุคคลที่สามอ่ะ
กดตัวซีครับ
โอ้ อยู่ไหนกันวะ
นี่ครับ
ยังไม่เห็นตัวเลยให้ตาย
กำลังไปรับพี่กำลังไปรับ
ตูม
โอ้โหกูเห็นรถถังเลี้ยวครับเลี้ยวด้วยวัน พี่พี่พีเตอร์อยู่ไหนครับพีเตอร์อยู่ไหน
เยสโดนไปทีนึงนะฮะ ต่อรถถังอยู่ครับ
เนี่ยเอารถจี๊ปมาพี่สู้รถถังไม่ได้หรอกเอารถจี๊ปมารับเอาไว้หนีอย่างเดียว
นี่ฮะเอาปืนใหญ่แล้วยิงคนนะ เยสหลบได้
พี่เต้เห็นชื่อ
เฮ้ยรถจี๊ปมาแล้ว
เต้ครับกำลังไปรับ
รถไปนะตรง
เต้
ไหนครับ <laughs> พี่ไม่เห็นสีเรามาเลย
เออรถไปไหน เอ้า เอ้านี่ผมตายเหรอ เปล่าไม่ตายด้วยหรอ ชิบหายแล้ว
อยู่ตรงกลางอ่ะ
รู้บุคคลที่สามยังไงวะพี่
กดตัวซีเอาครับ
เวลาอยู่ในรถกดตัวซีครับ
มาแล้วพี่มารับแล้ว พี่เต้ครับมารับแล้ว
ด้วย
เราไหนกันดีไหนต่อ
ไหนครับยังไม่เห็นเลยฮะ
นี่นี่ใครนี่ใครวะนี่รับเกม
มารับใครอะนะ
เกมครับเกม
นี่ไงพี่เห็นรถเราละ โอ้โดนยิงตูดตายแล้วฮะ
ตายแล้วเหรอเอาชิบหายเลี้ยวกลับเกมเลี้ยวกลับเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพร้อมกันไปได้ตายหมู่
ตายแล้ว
ไปอย่างนี้เลยนี่บุกน้ำลุยไฟบุกน้ำลุยไฟ นี่บอกแล้วไปขี่ไม่ได้ทำมาเว้ย ขับมั่ว ยิงมันยิงมัน
ยิงมาแล้ว เอาพูดเดียวกัน
ผู้เดียวกัน <laughs> ไอ้เกม เราไปถามมันนะครับไปแบบสองคน ไอ้
โอ้ยพี่
เอา
ไอ้กระเพราเอ้ยยิงยิงเกมยิงเกม
บังคับยากมาก
<laughs> โอ้
ต้องหลบเราต้องหลบเราต้องหลบ
อีกนิดนึงพี่ถอยหลัง
รถมีพัง
ตอนนี้พี่อยู่สถานการณ์เงียบสงบครับไม่รู้จะไปทางไหนกัน
ไอ้เอาติดติดติดล้อติด
โอ้
ตอนนี้เราขอเป็นแค่โชเฟอร์
โหเดียวกันเอ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย เกมเกมขึ้นเกมอย่าไปรับอย่าไปรับพี่เขา พี่บ๊อบอยู่ไหนอะ
โอ้โหโอ้โหนอมอมอมอ
ไอพี่เต้อยู่ไหน
พี่บนรถอยู่แล้วครับ
โอเคเราไปกันพี่ไปจุดไหนเนี่ยจุดบีนะ เออเออเออ
จุดไหนก็ได้แต่แต่จุดนี้ เอ้ยเจอคนยิงยิงยิง
เอื้อ
กลัวอะไรยิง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 จอดให้ยิงจอดให้ยิงโอ้โหโอ้โหฮอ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 โอ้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 
ตาย
เอาตายกันหมดแล้วเหรอเอาเอาเอาศพกลับเอาศพกลับเอาศพกลับ
ตาย
ตาย
เอาศพกลับ อะไรวะผมขับรถไม่ดีผมขอโทษพี่
เฮ้ยหน่วย support
เดี๋ยวเราเนี่ย
กลับกลับของรถกลับตอนนี้เหลือคนเดียว เอาไปปืนยิงเองวะ เข้าพี่เต้อยู่ในรถเหรอ
อยู่รถอยู่รถ
เอามายิงกันในรถได้วะพี่นุ่มพี่เราจุดเมื่อกี้จุดบีเราเข้ายัง จุดบีเรายึดไปยังพี่
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเราเป้าหมาย
เย่
เออยิงแม่งเลยยิงเออเราจะขึ้นบุกไปบุกหามัน
เอาเลย
เราเป็นรถไต่ถังลุยยิงมันนี่จอดยิงเลยดินี่เออต่อไฟต่อ
เอาเป้าหมายกัน
ไอ้รถถังสู้ไม่ได้ลบลบ
หลัง
เอาพี่โบ๊ทดีกว่าพี่โบ๊ทดีกว่ายิงยิง
เดิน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 
รถ
ยิงยิงยิงพี่โบ๊ทยิงยิงพี่โบ๊ทคนจะตั้งยิงยิงพี่โบ๊ทยิงพี่โบ๊ท
ยิงอะไร ลบ ลบ
ยิงพี่โบ๊ทไม่ตาย
โอ้ยเลื่อน
ไปแล้ว
ยิงยิงให้ตาย
ลอยเลื่อนลอยเออ
ไปแล้ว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 
ยิงให้ตายเออ หนีอ่ะโอ้โห แล้วถังไล่หรือถังไล่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วยิงยิง
เดี๋ยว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 
ยิงอะไรยิง
ตายดิตาย
เล็งไม่ได้เลย
อะไรไปแล้วไปแล้ว
เออ เออลงดิล่วงดิ
มุกเมน
รู้กันหมดดิ
มุกเมนดีมุกเมนดี
movement เหรอ movement movement
อ่า
มุกเมนดี
เหรอนี่เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยรถติดอืออ่
รู้สึกเอาเออ
เออโอ้ยจบก่อน
า
โอชนะ
แพ้
<laughs>
เออ
กำลังยิงพี่โบ๊ทเลยโห
เอ้ย โอ้ยได้ที่สิบแปดนะ
เออมา ยศขึ้นเว้ยเยี่ย ได้รับยศเจ๋ง ยศ
เอ้ยปลดล็อกปืน
โอ้ยได้ปืนเอ้ยปืนได้ปืนใหม่ปืนลูกซอง ได้ยศเพิ่มเจ๋ง
ถ้าเล่นกันเองได้นี่มันนะ
ใช่ ต่อเลยไหม
รอยี่สิบหกวิอ่ะพี่
อืม
โอเค
เดี๋ยวเราแบ่งทีมกันเลย
เดี๋ยวรอยี่สิบหกวินะฮะ